สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะฮะ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวละครอาจารย์ Lee นะครับ อาจารย์ Lee ที่เป็น คู่กรรมนายเวรกับช่องเรามานานนะครับ จะเห็นได้จาก ค่า potential ที่ผมมี <laughs> มาทำไมบ่อยๆวะ กดจนเต็ม potential แล้วเนี่ยนะ ตัวละครนี้นะครับเป็น Specialist นะครับ สาย Merchant Merchant คือแบบมายืนแล้วก็ ดูด ดี พี เราไปใช้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรหรอกก็เหมือนเหมือนเป็นการเสียค่าธรรมเนียมให้ให้แกมายืนอยู่บนสนามนั่นแหละไอ้จะจะเป็นสายเดียวกับ เอ่อเจียนะครับ แต่ว่าจะมีความสามารถเฉพาะทาง คนละทางกันนะ ตัวละครนี้อ๋ออันนี้พูดถึงเจียเลื่อนมาโดนเลย ตัวละครนี้นะครับก็ เป็นโจมตีระยะใกล้นะอย่างที่เห็นแล้วก็เป็น fast redeploy นะครับ Survivor ดี พี เอส ทำ ดี พี เอส ได้นะครับ แล้วก็จัดการกับศัตรูหลายตัวได้นะ เดี๋ยวมาดูค่อยๆดูทีละอย่างนะครับ มาดูกันที่ ตัว skill ติดตัวก่อนนะครับ เฟรดอันนี้จะเหมือนกับของเจียเลยก็คือจะกินค่า ดี พี สาม ดี พี นะครับ ทุกๆ สาม วินาที ถ้าไม่มี ดี พี ให้กินนะครับ จะถอดตัวเองออกจากสนามโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือเด้งออกสนามไปเลยนะ แล้วก็เมื่อถ้าเราถอด ออกจากสนามเองเนี่ยก็จะไม่คืนค่า ดี พี ด้วยนะครับสำหรับสายนี้ ก็ ต้องใช้งานระวังต้องจัดการ ดี พี ดีๆสำหรับจะใช้งานสายนี้นะครับ ต่อมา Talent นะครับ Talent แรก เมื่อ Lee นะครับบล็อกศัตรูได้หนึ่งตัวศัตรูที่ถูกบล็อกเนี่ยจะ ความเร็วในการโจมตีลดลงนะครับที่ potential ห้า จะเป็น สิบห้า นะมันมันเพิ่มมาหนึ่งนะจากเดิม สิบสี่ นะครับ แล้วก็เพิ่มความความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองนะครับบวก สิบห้า ถ้าเป็น potential ห้า นะบวก สิบห้า ถ้าถ้าไม่ถึงก็บวก สิบสี่ ซึ่งถ้าในระยะโจมตีของ อ่าไม่ใช่ระยะโจมตีระยะรอบตัว แปด ช่องรอบตัวของ Lee เนี่ยไม่มีศัตรูตัวอื่นอยู่เลยนะครับจะทำให้ค่าของ talent นี้ มีผลคูณ สอง นั่นแปลว่าสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบ จะลบ สามสิบ และบวก สามสิบ นะครับ ต่อมานะครับ talent ที่สอง อันนี้มันจะ เขียนมางงๆหน่อยผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกัน ถ้ามีศัตรูที่สามารถโจมตีให้ Lee ติด stun นะครับ หรือ ติดแช่แข็ง จะ ใช้ DP ห้า หน่วยนะครับ เพื่อที่จะบล็อกการโจมตีนั้น และ จะทำให้ตัวเองไม่ติดสถานะนั้นๆนะครับ แล้วตัวที่โจมตีสถานะนั้นมาใส่เนี่ยจะติด stun แทนนะครับ สาม วินาที แต่ถ้าไม่มี DP ให้ใช้ ห้า หน่วยเนี่ย ก็คือ Lee ก็โดนจะโดน stun หรือโดนแช่แข็งไปเลย แล้วก็ถ้า DP หมดก็ถอดตัวเองออกจากสนามนะครับ เพราะงั้นตัวละครนี้เป็นตัวละครที่กิน DP สูงมากๆนะครับ คือลงง่ายแต่ว่าระยะเวลาที่อยู่บนสนามอ่ะ คุณต้องมี DP มาเร่งเพื่อช่วยในการ คงอยู่ของ ตัว Lee เองในสนามนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูที่ skill skill หนึ่งนะครับเป็น skill ที่ไม่นิยมใช้กันเลย แต่ก็ขอพูดถึงนิดนึงแล้วกัน ต่อ skill เด้งเองเป็น skill ใช้เองอัตโนมัตินะครับ เอส พี ใช้ สิบ หน่วย จะ buff ให้ตัวเองพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ buff หลบหลีกเวทนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ระยะเวลา skill อยู่ตลอดทั้งเกมนะครับ ไม่มีจำกัด ต่อมา skill สองนะครับ ต่อ skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ skill นี้ก็อาจจะใช้เฉพาะทางหน่อยแต่ผมส่วนตัวก็ยังไม่เคยใช้แบบจริงๆจังๆ ยังไม่เคยเจอใครเอามาใช้นะครับ จะมี passive effect ก็คือมีติดตัวเลย ถ้ากด เลือก skill นี้มาจะเพิ่มทันทีนะครับ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วยทันทีที่เลเวลเจ็ดนะ แล้วก็เมื่อกดใช้นะครับ จะ mark ใส่ศัตรูหนึ่งตัว ระยะเวลา mark ห้า วินาที โดยที่ mark นั้นน่ะ ถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่ mark นั้นจะทำ damage รอบๆตัวศัตรูนั้น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวทนะครับ ครั้งที่ถูกโจมตีนะ แล้วก็ ทุกครั้งที่โจมตีจะเพิ่มระเบิด damage ของระเบิดขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้ามันถึงขีดจำกัดก็คือ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่านะครับ ตัวระเบิดนั้นจะระเบิดทันที หรือศัตรูตัวที่ถูก mark เนี่ย ตายนะครับ ก็จะระเบิดทันทีนะครับจะทำทำ damage ตามนั้นเลยคือ ยี่สิบห้า เอ่อ ตาม ตามที่อัดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นเหมือนการสะสม damage skill นี้เนี่ยต้องพึ่งพา เพื่อนร่วมทีมในการช่วยกันสะสม damage ใส่ตัวที่ mark หัวนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยจะใช้งานได้ค่อนข้างจะยาก พอสมควร ส่วนตัวผมก็ไม่ใช้ skill นี้นะครับ มาดูกันที่ skill ที่ใช้กันหลักๆนะครับ ก็คือ skill สาม ต่อ skill เด้งเองเป็น skill ที่ใช้เองอัตโนมัตินะครับ ทำให้ระยะโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น แปด ช่องรอบตัวด้วยนะครับ พูดถึงระยะโจมตีนี่แต่มันไม่ได้ทำ damage นะสำหรับ Lee เนี่ย ซึ่งในคำอธิบายมันไม่บอกนะครับ Lee ก็ยังโจมตีได้แค่เป้าหมายเดียวอยู่ แต่รอบๆเนี่ยจะถูกผลักออก จากโดยที่ตัวเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วผลักรอบๆออกไปนะครับ ด้วยแรงผลักที่ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า slightly ก็คือใช้แรงผลักเบาๆ ซึ่งมันจะไม่มีผลกับศัตรูที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ศัตรูที่ตัวเล็กๆอ่ะจะมีผลนะ มันก็จะผลักออกไปได้ โดยที่จะมี buff ด้วยนะครับ พลังโจมตีและพลังป้องกันเนี่ยที่เลเวลเจ็ดจะเพิ่ม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะเป็นเป้าเล็งของศัตรู นะครับ เพื่ออยู่ในระยะนะ ก็ จะเหมือนดึงดูดเหมือน taunt น่ะดึงดูดให้โจมตีใส่ Lee นะครับ มีโอกาสหลบหลีกนะเพิ่มโอกาสหลบหลีกในทั้งกายภาพและเวทเนี่ยขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ระยะเวลาไม่มีจำกัด skill นี้จะนิยมใช้กันมาก เวลาเอาไปจัดการกับศัตรูที่เป็นม็อบ แต่เป็นเป็นมอนตัวเล็กนะม็อบขนาดเล็ก เอ้ยไม่ใช่ ต้องบอกว่ามอนตัวเล็กแต่ม็อบขนาดใหญ่มากเยอะๆ Lee สามารถจัดการได้นะ ก็คือผลักออกไปให้ออกห่างจากตัวเอง แล้วก็ค่อยๆฆ่าทีละตัวทำได้ หรือไปใช้งานกับ ศัตรูที่สามารถที่จะ stun หรือแช่แข็งได้ ก็มายิงใส่ Lee ก็กิน ห้า DP แล้วก็ stun กลับไป โดยที่ตัวเองไม่ไม่ติด stun นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานหลักๆ ตัวนี้จะค่อนข้างจะเฉพาะทางนะ เป็นตัวละครที่เฉพาะทางแต่มีผลอย่างมากในการเล่น ถ้าถ้ามีตัวละครนี้มาใช้งาน ในสถานการณ์นั้นๆนะครับ ก็อันนี้ต้องชั่งใจกันเอาเองว่าอยากได้ตัวละครแบบนี้มาใช้งานไหม คือในสถานการณ์พวกนั้นเนี่ยพอมีแล้วเล่นง่ายขึ้นแบบง่ายขึ้นมากๆ ง่ายขึ้นเยอะครับ แต่ก็นั่นแหละทำให้โอกาสที่จะหยิบมาใช้ก็จะมีน้อยลง เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์เฉพาะเนาะ อันนี้ก็ต้องลองชั่งใจกันดูนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill สามนะครับ อันนี้ตั้งใจดูในช่วงแรกดีๆนะครับ
ああ。
มาถึงให้รีบลงบล็อกนะครับตำแหน่งนี้แล้วอย่าเพิ่งเร่งความเร็วนะครับ
慌てず冷静に対処しなさい。
ให้รีบลงบล็อกตำแหน่งบนอีกอันหนึ่ง ถ้าไม่ทันบล็อกจะโดนบอลตีแล้วก็แตกนะครับ ก็ลงบล็อกตำแหน่งนี้อีกอันหนึ่ง จากนั้นนะครับให้ลงวิกหน้าตำแหน่งนี้แล้วก็แกรนี่ตำแหน่ง
行きます。
คล้ายๆกันด้านบนนะ
配置に着いた。
ตรงนี้สองตัวนี้ vanguard ทั้งสามตัวมีความ จำเป็นนะครับสูงมากในการที่จะช่วยเร่ง DP ขึ้น
ちと叱ってやりましょう。
แล้วก็อาจารย์ลีลงตำแหน่งนี้ได้นะครับ
ほどほどにね。おっと、まあまあ落ち着いて。茶がこぼれるでしょうが。
โอเค ถ้ารู้สึกว่ามอนมันเริ่มเยอะนะครับเคลียร์ไม่ทันกดใช้ skill ของแกรนี่หรือวิกนาได้ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ผมว่าเริ่มแล้วไอตัวแมงมุมเหล็กมาเยอะๆเนี่ยเริ่มต้องเปิดแล้ว
この槍で道を切り血がたぎる。
ครับ นี้ลงฮิวได้นะครับ
サポートは私に任せなさい。
ลงวางไว้ก่อนเลย
皆様、安心して戦うのですわ。
แต่นี่ค่อนข้างจะถึกเพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากจะอยู่ได้จนถึง ตอนที่ ให้เอาออกนะครับอ่ะเดี๋ยวสองแวนการ์ดสองตัวเนี้ยจุดหนึ่งต้องเอาออกนะครับ แต่อยู่ได้เกือบเกือบท้ายเกมนู่นนะ
皆様、
ทิ้งเอาไว้นะครับ
安心して戦うのですわ。
เพื่อเร่ง ดี พี ไปด้วยนะฆ่ามอนเร่ง ดี พี ไปเรื่อยๆ
今の状況にはこれが良いかしら。
ผมจะไม่เร่งภาพแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ซีเรียส <laughs> นิดนึง ด่านนี้มันยากนะครับ ตอนเริ่มเยอะผมกด
地上でしか戦えないなんて思ったら大間違いだよ。今の状況にはこれが良いかしら。
ใช้ skill ก่อนเลยแล้วกัน เริ่มเบาบางลง ถึงแถวๆนี้แหละเดี๋ยวพอมีนักเวทอ่ะนักเวทมาอันนี้เอาแปลนี้ออกได้เลยนะครับแล้วก็เอา เอาวิกหน้าออกด้วยนะ เราก็จะมี ดี พี เหลือประมาณนึงแหละเหลือเฟือแหละไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้อาจารย์ Lee โซโล่ไปโดยที่มีตัวฮิวช่วยนะครับ
目の前の敵に集中しなさいな。
ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวนักเวทเนี่ยมัน stun ใส่อาจารย์ Lee แล้วก็ไม่เป็นไรนะ มี ดี พี เหลือให้ใช้ นี่ก็ปล่อยไหลยาวๆนะครับ อันนี้คือจบแล้ว
今の状況にはこれが良いかしら。
ไม่มีไม่มีอะไรหลุดแน่นอนแล้ว อ่ะ ก็ ถือว่าเป็นเป็นด่านที่ผมหาข้อมูลนานมากนะนานพอสมควรเลยเพราะว่า
惚れ惚れするような腕前ですね、ドクター。え、さっきはどこにいたかって？
มันลองผิดลองถูกลองอย่างนี้ไม่ work อย่างนี้มีโอกาสหลุดอย่างนี้แบบ
それはもちろん、皆さんを信じてずっと応援してたんですよ。
ไอ้บล็อกแตกอะไรเงี้ยแบบโอ้ โคตรปวดหัวเลยกับด่านนี้นะแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ